สวัสดีค่ะบุญธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะพอดี FC เพิ่นให้ตามครูบาไหมคะ
ตัวเลขคู่บา
ครับ
ตัวเลขครูบา
ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับครูบาเพิ่นแปลอยู่ผาเสวยภูพานต้นกระบกเพิ่นก็ได้แนวทางมานะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาด้วยครับเดี๋ยว เอ่ยถึงงวดที่ผ่านมาก่อนเพิ่นได้049นะครับ
ค่ะ
ปัจนี้ครูบาเพิ่นก็เลยโชคดีแล้วนะครับสำหรับ09นะครับเพิ่นก็ได้นำสิ่งของไปถวาย เพิ่นก็ไปขออยู่จุดเดิมนะครับเพราะว่าเพิ่นให้โชคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปกติครูบาเพิ่นก็ ไปขออยู่เต็มที่ก็3ครั้งนะครับ ที่จุดเดิมเพิ่นจะขออยู่3เทื่อ
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นก็จะย้ายไปหม้องอื่นใช่ไหมครับจะไปขออยู่ที่อื่น
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะในรอบวันที่1มิถุนายนนี่เพิ่นให้ตัวใดมาค่ะ
เพิ่นให้มานะครับเพิ่นก็เห็นนะครับครูบาเพิ่นเห็นล่าสุดนะครับคือ26นะครับสำหรับพวกคนที่ไปป่าไปเก็บเพชรช่วงนี้อยู่ไปเจอครูบาพอดีนะครับเพิ่นก็พากันไปเบิ่งช่วงครูบาเพิ่นถวายของให้ไปแก้บนนะครับซ้ำไปแก้บนนะไปถวายของไปยังเพราะว่าเพิ่นโชคดีในงวดที่ผ่านมาได้09เพิ่นก็เลย อันนั้นพวกไปเก็บเพชรก็เลยมาเห็นตัวเลขคือ240
อืมค่ะ
ครูบาเพิ่นก็เห็นคือกันอยู่ครับ40เพิ่นว่า2 โตก็เห็น40อยู่นะครับ
อ๋อ
เห็นตัวเลข240
ครับที่ต้นกระบกเลยครับเนี่ยอยู่ผาเสวยภูพาน
อันนี้เห็นอยู่ต้นกระบก
แม่นที่เคยไปเอา049นะครับ
จ้ะ
นั่นแหละก็เห็น240นะครับก็ให้ตัดวินวิน2ตัวนะครับบางที่เพิ่นจะบ่ให้3ตัวก็ตัดเอานะครับ20 02 40 04 24 42นะครับ ให้ตัดวินวินนะด้วยครับเด้อเพราะว่าคือจังหวัดที่ผ่านมาเพิ่นให้0 049มันก็ออก09นะครับ สำหรับความฝันของครูบาล่าสุดนะครับเพิ่นกับฝันได้2ตัวอันนี้เพิ่นฝันอยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกนะครับเพิ่นฝันอยู่ในวัดเพิ่นเลย
ค่ะ เพิ่นฝันว่าจั่งใดคะ
เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่า เพิ่นก็บ่เห็นเป็นผู้เฒ่าแม่ยิ่งมาบอก มากระซิบบอก เลขมันจะออกตัวนี้เพิ่นว่า
จ้ะ
เพิ่นบอกว่ามันจะออก26
อันนี้ฝันโดนแล้วบ่คะ
เพิ่นฝันในประมาณ1อาทิตย์ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
อ๋อ
ได้ประมาณ1อาทิตย์ที่ไปเอามาจากต้นกระบอกฟึบเพิ่นกลับไปวัดจังซี่ไหมครับ
อ๋อหมายความว่าไอ้หลังจากที่เลขออก09เพิ่นก็เลยไปเอาเลขต่องวดอยู่ต้นกระบก
แม่นครับแม่นอยู่
ค่ะ
ก็คือ
หลังจากนั้นมาก็ฝันบ่
ครูบาเพิ่น แม่นหลังจากได้ยึดต้นกระบอก240 ก็เพิ่นก็กลับไปวัดเพิ่นก็มาฝันต่อ
ค่ะ
ว่ามีผู้เฒ่าเป็นเสียงแม่ยิ่งมาบอกเพิ่นก็บ่เห็นหน้าเห็นตาได้ยินแต่เสียง เพิ่นบอกว่า มันจะออก26เพิ่นก็บอกแค่นี้ในความฝันของครูบานะครับ
ในความฝันมันจะออก26บอกเพิ่นว่า
แม่นครับ อันนี้เป็นผีเจ้าที่เพิ่นนะครับ อยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกมาบอกนะครับ คือ26นะครับ เลขต้นกระบกนะครับ ก็คือ240นะครับ พวกไปเก็บเพชรพวก เพิ่นไปหาเห็นคือกัน
เห็นคือกัน
เห็นคือกันหมดนะครับ คือ240
อยู่ในต้นกระบกเลยบ่มันมีแป้งมีหยังลูบบ่ค่ะ
แม่นครับ
หรือว่าเซาะเลี้ยวไปนี่คือเห็นเป็นเลขเลย เพิ่นว่า
ตอนที่เคยไปเอานะครับ นี่ก็ยอมรับเลย บุญธรรมก็บ่ได้ไปกับครูบาเพราะว่าครูบาก็ไปตามอยู่เถียงนาก็บ่เจอ มาตามอยู่บ้านก็บ่เจอ เพิ่นก็บ่ได้โทรหาเพิ่นก็เลยไปเอาเลยจังซี้แหม
อืม
อืม
ก็เลยบ่ได้เห็น
ก็เลยบ่ได้เห็นว่าเพิ่นเอาแบบลักษณะแบบใดนะครับ แต่ครั้งแรกก็คือไปทาแป้งขอเพิ่นลูบ
อืม
จะเห็น049
ค่ะ อันนี้คืองวด09
แม่นครับงวด09
แต่ว่างวดนี้บุญธรรมบ่ได้ไปนำ
แม่นครับแม่น
ก็มีแต่ครูบากับอันนั่นเพิ่นไป
แม่นกับลูกศิษย์เพิ่น
พ่อออกไปลูกศิษย์ไปแม่นบ่
ครับ ไปกันสองคนเพิ่นว่า
มันก็เลยได้มา240
แม่นครับ240เพิ่นได้มาเพิ่นก็เห็นครูบาเพิ่นก็ว่าเห็น40คือกันอยู่พวกญาติโยมเพิ่นว่าสิไปเก็บเห็ดเพิ่นก็ว่าเห็นคือกัน40
อืม
240คือกันอยู่จังซี้แหม
บัดนี้อันเพิ่นเน้นสองตัวนี้สิเป็นตัวใดคะครูบา
เพิ่นนี่นะ40นะครับ แนวทางบนเพิ่นว่า40แต่ว่าครูบาเพิ่นมั่นใจ26น่าจะเป็นล่างเพิ่นบอกแบบนี้นะครับ ให้เสือเลยเพิ่นว่าน่าจะเป็นล่างเพิ่นบอก
ให้ซื้อเอาเลย
แม่นครับ
ตัวที่สิเป็นบนนี่คือ40
ครับ
ถ้าแม่นว่าล่างนี่26
แม่นครับครูบาบอกแบบนั้นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าให้เสือเลยนะครับ
อืม
กับมีอีกตัวหนึ่งนะครับครูบาเพิ่นไปได้อยู่ที่ด่านส้มกบนะครับ
ค่ะ
วัดป่าด่านส้มกบนะครับ เพราะว่ามื้อนั้นได้เดินทางไปนำกัน3คนนะครับ
ค่ะ
ไปกับพ่ออุ้ยพร้อมผู้หนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้บุญธรรมไปนำบ่
เพิ่นก็เลย แม่นไปนำเลย
ไปรถบุญธรรมบ่
ไปรถบุญธรรมไปรถเก๋งนี่แหละ
อื
ไปรถเก๋ง
ม
เพิ่นได้ตัวใดล่ะค่ะ
เพิ่นได้56
อ๋อ
ก็
56
แม่นครับก็ถือว่าเป็น
อันนี้ไปเอาแบบไหน
เพิ่นก็ไปเบิ่งเอาอยู่ต้นตะเคียนทอง
อ๋อ เป็นต้นตะเคียน
แม่นครับ
ค่ะ
เมื่อนั้นครูบาเพิ่นก็ตั้งใจแบบว่าจะเอาเทียนไปถวายทางวัด ที่แรกจะมีพระธุดงค์ที่เดินมาอยู่หันอยู่รูปหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้มาประมาณ20กว่ามื้อเรียกว่าจะเจอเพิ่นจังซี่แหมครับ
ค่ะ
ก็เลยเดินทางไปเอาเทียนจะไปถวายเพิ่นเทียนชัยใหญ่ครับ เม็ดกว่าๆพุ่นนะครับ เอาไปถวายเพิ่นน่ะคู่หนึง
ค่ะ
อืม
ไปก็พอดีพอเจอพระอาจารย์พระอาจารย์บ่อยู่แล้วจังซี่แหม
อืม
เห็นแต่น้ำเห็นแต่หยังอยู่น้ำปลาน้ำดื่มกันยังเหลือหลายเติบอยู่จังซี่แหมเป็นแพ็คน้ำแพ็คแหมแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
บ่เจอพระอาจารย์
ค่ะ
คิดว่าเพิ่นธุดงค์ต่อไปแล้วนะ
แล้วได้เลขบ่บัดนี้
เพิ่นเห็นอยู่ต้นตะเคียนทองนะเป็นเลข
แต่ว่าบ่เห็นพระอาจารย์ แต่ว่าเห็นเลขอยู่ต้นตะเคียน
แม่นกับเทียนกับถวายเพิ่นเลยไปขึ้นสั้นพระพุทธรูปเลยกับไปถวายให้ทางวัดเลย
มา ค่ะ
อยู่ที่ด่านสมภพอันนี้
ถวายอยู่วัดแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่
บ่อยู่แล้วครับ
เน้นตัวเลขที่ได้นะคะ
เน้นตัวเลขที่ได้ก็คือ240กับ26
อันนี้จะเป็นตัวเน้นของครูบา
แม่นเพิ่นบอกว่า26จังไดก็เป็นลางจังซี่แหมถ้า240น่าจะเป็นบนเพิ่นว่าให้เสือเลยเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะ
240นี่บน เน้นไปที่40
ครับ
26นี่ล่าง
ครับ
แล้วบัดนี้ที่ว่าไปอยู่แม่ตะเคียนเห็นตัวใดคะ
56ครับ ที่วัดป่าด่านส้มกบนะครับที่วัดป่าด่านส้มกบนี่ครับมันก็เป็นตำนานอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนเคยติดหนี้4 ล้านก็เคยไปปลดหนี้หันมาแล้ว
ฮะว่าจะได้เกาะ
เคยปลดหนี้ 4 ล้านมาแล้วอยู่ที่วัดป่าด่านส้มกบ
หมายความว่าติดหนี้4 ล้านก็เลยไปขอโชคแล้วก็เลยได้ปลดหนี้4 ล้าน
แมน ครับประมาณ3 งวดครับ4 ล้าน
อ๋อที่มาของด่านส้มกบ
เป็นวัดป่านะครับ
ปลดหนี้4 ล้านเด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขของด่านส้มกบนี่คือ56มันบ่
56 ตัวเดียว
ไปกลับนำบ่
กับ กันไว้นะครับให้ไปกลับพร้อมนะครับการเสียเที่ยวกอย่าลืมคูณบนรางนะครับเพราะว่าเพิ่นให้มาชุดเดียวนะครับคือ56นะครับ
ด้านสมกบเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
เอาวันนี้สรุปตัวเลขเนาะ ว่าของครู่บานี่เพิ่นมีจักชุดนะคะ
ครับ
FC เดี๋ยวให้บุญธรรมเพิ่นโชว์ให้ FC เบิ่งนะคะพี่น้อง
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับตัวเลขแนวทางของครูบา นะครับ เป็นไฮมาแค่นี้นะครับ
อันนี้จะเป็นตัวเลขของครูบาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าจังไดก็ค่ะไปเอาอยู่240นี่
อยู่ต้นกระบกผาเสวยภูพาน
ผีผาเสวยภูพาน240เน้นไปที่40
แม่นเพิ่นให้3ตัวเลย
ค่ะ
สำหรับแนวทาง26นี่ครูบาหลังจากกลับมาจากผาเสวยภูพานก็มี เสียงผู้หญิงมาบอกน่าจะเป็นผีเจ้าที่เพิ่นนั่นแหละครับ
ผีผาเสวยมาเข้าพันฝัน
บ่แม่นอยู่ถ้ำผีหลอกครับ
อ๋อ ผีอยู่ทำผีหลอก
แม่นไปเข้าฝัน
มาเข้าฝันเพิ่น
ครับ
ได้26
ไอ้26
ไปกลับน้ำเด้อพี่น้อง62เนาะ
ครับ
บัดนี้อยู่ด้านสมกบ
ก็ไปเห็นอยู่ต้นแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทองให้มา
56
56
56 โตเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
56ตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง
ครับ เพราะว่าที่ด้านสมกบกับ ตัวเลขที่น่าติดตามนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภนะครับ เพิ่นก็เคยปลดหนี้4
ค่ะ
ล้านมาแล้วนะครับก็มีประวัตินะครับ ถือว่า ประวัติดีอยู่นะครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่นะครับ
ค่ะ
ผู้ใดเข้ามานะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของครูบานะครับ ถือว่าเป็นสรุปนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ
ขอให้ FC ที่เขามาติดตามนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณบุญธรรมหลายๆค่ะ
ครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ